อัดดีนุนนาซีฮะเข้าเวลาละหมาดมักริบ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที ten minutes to seven วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ครึ่งเดือนแล้วนะนะว่ากันง่ายๆปฏิทินอิสลาม เป็นวันพฤหัสบดีวันที่ห้าเดือนซุลฮิจญะห์ อพยพศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เขาบอกว่า ใครที่โพสต์และทำให้เกิดความหวาดกลัวเนี่ย จำคุกสองปีปรับสี่หมื่นโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น มันมีอยู่คนหนึ่งนะใน YouTube อ่ะ นะแชรอนไปกดไลค์กดอะไรเขาก็ส่งมาให้ดู นะไปกดถูกใจเขา เรื่องด็อกเตอร์ลอยเรื่องอะไรเนี่ยโอ้โห ก็ถูกรัฐบาลฟ้อง เพราะอะไรอ่ะเพราะว่า ดูเหมือนจะทำให้รัฐบาลเสื่อมเสีย รัฐบาลก็เลยฟ้องแต่ด็อกเตอร์ลอยก็ไม่กลัวเขาบอกมีทนายที่จะช่วยเยอะ เขาก็ยกรัฐธรรมนูญยกอะไรต่ออะไรมาอ้าง แหมยุ่งเหลือเกินการเมืองในยุคนี้เนี่ยโอ้โหมองดูแล้วมันวุ่น ยิ่งเรื่องวัคซีนนี่มีปัญหาอย่างเยอะเลย องค์การอนามัยโลกไม่ยอมรับ หมอไทยยอมรับ ก็ยังไม่รู้ว่าหมูหรือจาต้องรอต่อไปวันเวลามันจะพิสูจน์ นะที่แน่ๆนะอัลเลาะห์ก็ส่งโควิดมาบนโลกนี้นะ สำหรับคนสองกลุ่ม กลุ่มที่ปฏิเสธพระองค์อัลเลาะห์ก็สั่งสอนให้มึงรู้ซะด้วยว่า มึงเนี่ยไม่มีอำนาจอะไรออกอะไรหรอกไอ้มนุษย์เอ้ย นะไอ้มนุษย์ขี้เหม็นกินแล้วขี้ไม่มีอำนาจอะไรหรอก อำนาจมันอยู่ที่กูนี่พูดอย่างอาจารย์แชรอนนะกูตอนนี้ก็หมายถึงอัลลอฮ์นั่นแหละเราเอาคำพูดของอัลลอฮ์เนี่ยมาขยายตรงนี้ เพราะมันมีอยู่ในคัมภีร์เรียบร้อยแล้วนะพระองค์เป็นผู้ทรงมหาเดชานุภาพ นะส่งการทดสอบมายังโลกมนุษย์ คนที่ไม่ศรัทธาก็จะได้รู้สึกตัวว่าเฮ้ยเรานี่มันไม่มีอำนาจมันมีอำนาจเหนือเราอ่ะเราก็ต้องแก้ปัญหากันให้สรนัวไปเลย ส่วนผู้ที่ศรัทธาแล้วก็ยังต้องแบ่งไปอีกสองกลุ่มนะ ไอ้พวกไม่รู้เรื่องเลยก็โวยวายนะโอ้โห อันนี้เสียอีหม่านนะ ไม่ว่าอะไรจะนิดหน่อยแม้แต่หนามตำก็ถือว่าเป็นบททดสอบจะโวยวายไม่ได้ อย่าไปดุเด็กเขาบอกว่าผู้ใหญ่นะมากดุเด็ก แต่เด็กเดินเตะแก้วแตกก็ว่าไอ้นี่ซุ่มซ่าม เห็นไหม แต่ผู้ใหญ่เดินเตะแก้วแตกใครมันเอาแก้วมาวางไว้ตรงนี้วะนั่นเห็นไหม เนี่ยมันต่างกันตรงเนี้ย โลกมนุษย์ถึงได้วุ่น ผู้ศรัทธาอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับอะไรจะเกิดก็คือมาจากอัลลอฮ์ มีอยู่คนหนึ่งโทษโวยวายอัลลอฮ์ชัยรอนพระจัดซะน่วมไปเลย มึงนี่ไม่เข้าใจศาสนา แต่จะไปโทษอัลลอฮ์น่ะไม่ได้ทั้งสิ้นเลยละอะไรก็แล้วแต่เหอะ อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นมาเขาจะวัดใจ ว่าผู้ศรัทธาเนี่ยศรัทธาต่อพระองค์จริงหรือเปล่า นะมันมาทั้งโลกเนี่ยมันก็โดนทั้งหมด แต่ผู้ศรัทธาเนี่ยที่โดนแล้วเนี่ยแล้วตายเนี่ยมันได้สวรรค์ แต่พวกกาเฟรที่โดนแล้วเนี่ยไม่ยอมสำนึกผิดไม่ยอมยอมรับ นะไม่ยอมที่จะหันมาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แล้วแล้วก็ตายไปก็นรก ยาวเรียกว่ายาว ก็ต้องบอกกันตรงๆนี้แหละใครจะว่าเฮ้ยมึงมาพูดงี้ได้ไงที่พูดในเรื่องศาสนาอิสลามไม่เชื่อก็ไม่ได้บังคับ นะศาสนาอิสลามเขาว่าอย่างนี้ นะแล้วก็ สารนัวไหมล่ะวัคซีนน่ะ นะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยเข้าแถวตรวจ โควิดกันใครเป็นไม่เป็นบวกเป็นลบเป็นไรนี่เขาบอกเข้าแถวยาวห้าหกกิโลเมตร นั่นแหละนะบาฮายครูจูบอกบาฮาย บาฮายคือชิบหายแล้ว นะมันวุ่นนะ ก็มีเมื่อกี้ก็มีพวกส่งไลน์มาเขาบอกวัคซีนที่ดีเนี่ย มีอยู่สองตัวจำไว้แม่นนะ วัคซีนที่ดีมีสองตัวเท่านั้น นะตัวใครกับตัวมันเขาว่างั้นนะตัวใครตัวมันมีสองตัวนี่แหละ เนี่ยตรงนี้รอดแต่ เอาตัวเองให้รอดไว้นะอย่า ก็บอกว่าเจ้าอาวาสที่ไหนนะทางตะวันออก ไปฉันเพลร่วมกับพระมหาสมปองติดโควิด ไอ้คนที่มันติดอยู่นะถ้ากินข้าวร่วมกับเราเนี่ยห้าคนแปดคนไม่เหลือหรอก ไม่เหลือกินไปคุยไปนะเชื้อมันก็ออกมาทางปากมันก็กระจายไปในรอบวงอ่ะ และสำรับนึงมันห่างกันกี่เมตรล่ะถึงสองเมตรไปล่ะ นั่งโต๊ะเดียวกันนะรัศมีเท่าไหร่อ่ะสองเมตรเขาก็บอกยังไม่ปลอดภัยเห็นไหม เนี่ยระวังนะไอ้พวกที่ไปกินอาหารร่วมกันเนี่ย เดี๋ยวเวลามีคนตายแต่ใครดูครับตั้งหม้อตั้งอะไรหุงกินโอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่ยับยับยับแหมอร่อยกินยับยับยับ ไม่ได้รู้หรอก แต่มันติดขึ้นมาแล้วสารนัวไปแล้วจะว่าไงฮะ เอ้ยโรคนี้ไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไรแต่เขาตายกันอยู่ทุกวันนี่ไง นอนคว่ำร้องเอาโดยโอยโอยอยู่เนี่ย ไม่เท่าไรหรอกอัลลอฮ์ส่งลงมานะกี่ล้านแล้วล่ะที่ตายเนี่ยฮะ มันมีใน เฟซบุ๊ก เขาบอกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ส่งมาหรอก ไอ้ยิวมันเป็นคนทำสร้างเชื้อโรคจะขายวัคซีนไอ้นู่นไอ้นี่แชรอนก็บอกนั่นแหละอัลลอฮ์ส่งมามึงเข้าใจศาสนาหรือเปล่า มนุษย์จะคิดมนุษย์จะทำเนี่ยอัลลอฮ์ดูอยู่ถ้าอัลลอฮ์ให้มันเกิดเนี่ยแปลว่าอัลลอฮ์ส่งมา ให้รู้เรื่องซะด้วย นะ แล้วมันก็บอกว่า งั้นแชรอนไปกินน้ำชาที่ใส่ยาพิษ แชรอนก็ไปโทษอัลลอฮ์เสียอัลลอฮ์ส่งยาพิษมาในน้ำชา แทนที่จะไปโทษคนที่เอายาพิษใส่ในน้ำชามันว่างั้น เออ บอกว่าคนที่เขาเข้าใจศาสนาเนี่ยเรื่องอะไรจะเกิดเขาไม่โทษอัลลอฮ์หรอก อัลลอฮ์จะให้เราตายโดยการถูกวางยาพิษ ก็บอกนบีนี่ก็โดนนะพวกยิววางยาพิษนะ บอกที่นบีตายเนี่ย ก็มีส่วนของยาพิษนะที่มันยังตกค้างอยู่ทำให้ร่างกายไปไม่ไหว มีบทวิเคราะห์เรื่องเหล่านี้อยู่ นั่นแหละคืออัลลอฮ์ให้ตายคือตาย นี่มันไม่เข้าใจอ่ะนะมันไม่เข้าใจศาสนา จะด้วยสาเหตุอันใดก็แล้วแต่ อัลลอฮ์ให้มีเหล้ามานะแต่อัลลอฮ์ก็บอกว่าเฮ้ยมึงอย่าไปกินเหล้าบาป เขาให้มาเพื่อที่จะวัดตัวมึง ว่ามึงน่ะจะฟังอัลลอฮ์ไหมไม่งั้นมันจะมาวัดอะไรกันล่ะ สวรรค์นรกจะมีทำไมล่ะสวรรค์นรกนรกเดี๋ยวเขาก็เลือกกันบนดุนยานี่แหละ ว่าถึงเวลาเนี่ยมึงจะเลือกสวรรค์หรือเปล่าถ้าเลือกสวรรค์มึงก็ละหมาด ถ้าเลือกนรกมึงก็ทิ้งละหมาดมันก็ชัดเจนอยู่ วะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะซอบิฮิวะซัลลัม